ทำป้าแตนไม่มีแล้วครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
จาก เขาต้องหย่ากันแล้วเขาต้องเลิก
มาค่ะทุกคนกินข้าวแลงด้วยกันเด้อวันนี้นะคะ
เออเพราะว่าไม่มีใครอยาก
ขอเป็นคนไทยหนึ่งวันนะคะพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่ายังไงก็เขาไม่รู้
ข้าวเจ้านะคะ
<laughs> เขาไม่รู้แล้วคนอื่นรู้อันนี้ดูดูนี่
ราดด้วยแกงบวบ
ที่ดูฟัง รถไถ
แกงบวบใส่ใส่กบเด้อค่ะเด้อ
เห็นแต่เขาลงมาตำรวจ
มาค่ะทุกคนกินกับป้าอรเด้อ
บอกนะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ถ้าถึงจังหวะนะครับ
แกงบวบแกงบวบใส่กบวันเนี้ย
คนนิรนาม คุณกุหลาบ
นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
คุณยายน้อยคุณลำไย
เป็นคนไทยได้มือนี่
<laughs> คุณกุหลาบไปนั่นแหละที่ทำให้คนสงสาร
มาเด้อมาเด้อกินน้ำกัน
กระบวนการเหล่านี้นะครับที่ทำให้เขาสงสารใจคนกับคุณป้าตอนนี้นี่ เราจะดูว่าเยอะไหมดู ช่วงหลังจากตัดสินมานี้เราจะบอกว่าไม่เชื่อตามคำพิพากษา
ส่วนย่าภาก็
แล้วจะถูกจับไม่มีหรอกครับ
กำลังทำห่อนะคะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แต่เราเคารพคำพิพากษาเราไม่ไปเถียงท่านหรอก
นี่ค่ะใบตอง
ก็ยอมรับตามนั้นแหละเพราะว่าอะไรไม่เถียงครับ
นี่ค่ะ น้องแหม่มซื้อมาให้นะคะ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อที่ไม่เชื่อก็ไม่ต้องไปอ่านไปฟังนะครับ
นี่ค่ะ ทำไปแล้วก็ดูคลิปไปนะคะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีคุณเอสดีนะครับคุณนัทคุณอาจารย์สุชีพนะครับคุณทองใหม่
สิแล้วอยู่บ่น้อมื้อนี้น้อ
หนูกินข้าวไม่ได้เลยสามสิบสี่
ห่อข้าว
แรงมากนะบางคนนี่ร้องไห้เลย เออก็ผมก็ไปฟัง เหนื่อย ยังไงล่ะ
นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
มันอาจจะเป็นใจเราไม่ยอมรับ
ย่าเพิ่นก็เตรียมไว้เด้อค่ะเด้อเพิ่นก็สิมาจับใส่ห่อเนาะค่ะเนาะ
ไม่ยอมรับว่าสิ่งที่ เขาโดนเนี่ยมันไม่ใช่
ป้าออนก็เลยเก็บ เก็บหมากสีดามาสมทบอยู่พ่อแม่พี่น้อง
รักคุณวันดาคุณลมเย็น
บ่ฮู้ว่าย่าเพิ่นสิอั่น
ผู้สูญเสียที่ไม่มีใครสงสาร
เพิ่นสิอันนั้นบ่เพิ่นสิปาดใส่บ่
ได้ พฤติกรรมทุกวันนี้นี่ไม่ใช่เห็นว่าลบคลิปนะผมไม่ได้ดูหรอก
อ๋อนี่ค่ะ
เห็นว่าเขาลบคลิปไปแล้วแสดงว่าคนดูเป็นแสนเขาไม่ได้เงินนะครับ
ย่าพาเพิ่นปาดใส่อยู่นี่หมาก หมากสีดาอัน
ลบคลิปไปเขายังไม่ได้สรุป
พันธุ์อิหยังก็บ่ฮู้นี่ค่ะน้องแหม่ม
เขาลบคลิปไปมันก็หายในรอบเดือนนะครับถ้าจ่ายเงินก่อนจะได้
เนี่ย น้องแหม่มเอามาให้ป้าออนปลูกนี่
คนดูเป็นแสนก็ได้ศูนย์นะ
ป้าออนก็ปิดมาให้ย่าพาหน่วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
คุณทองใหม่คุณดี สวัสดีคุณจิมมี่นะครับคุณรัก
ย่าเพิ่นก็เลยมาปาดใส่ห่อข้าวเด้อค่ะเด้อ
จำเนียนนะครับคุณจำเนียนคุณไพวันคุณวันนา คุณเอสดี พฤติกรรมมันเยอะอยู่นะมันทำ
ส่วนข้าวต้มนะคะ
ด้วย
ก็ห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าออนพาไปดูเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ศาลก็
นี่นะคะข้าวต้ม บ่ได้ถ่าย เอฟ ซี เบิ่งตอนย่าผ้าห่อนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ห่อแล้วแล้ว สุกแล้วเด้นี่ พร้อมที่สิกินได้แล้วเด้นี่ ย่าผ้าเพิ่นกระทากินข้าวต้มอยู่ เนี่ย ห่อข้าวต้มพัดใส่ถั่วดิน ส่วนนี้ก็เป็นฝรั่งนะคะ ที่ป้าอรเก็บมาให้ย่านะคะ ใส่ห่อข้าว มักซิดาพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ รุ่นนี้สลายหลายนี่ รุ่นนี้ดกดกไหมงากองเบิดเลยเนี่ยมักซิดา เนี่ยป้าอรก็เก็บมาหลายอยู่นี่ ใบก็ยังติดอยู่เลยเนี่ย มักซิดากิมจูเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ ที่ป้าอรบ่ได้ห่อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรก็บ่ได้ทำคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะเนาะตอนที่ป้าอรเก็บก็ได้นี่ ดูก็บ่งามเนาะเฮาบ่ได้ห่อมันปล่อยธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องป้องไป ก็เก็บมาให้ย่าเพิ่นใส่ห่อข้าว
ฟ้าคงฟ้ากลางทางมันจะเอาให้ได้ไง เป็นอะไร
ประมาณนี้ค่ะทุกคน
อ่า มาไม่ทันแล้วล่ะ ขอเรียก
เดี๋ยวป้าอรจะขออนุญาตไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเด้อ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง หมากฝรั่งไม่ได้ห่อ
ทุกวันเลยใช้ทุกวันจ่ายทุกวันเลยเหรอ ขอบคุณกันที่มานะครับ ขอบคุณมากครับ ผู้อุปถัมภ์เราที่เรา ตอนนี้เราดวงดีแล้ว ผมก็ยังไงล่ะพูดถึงเรื่องเรื่อง การเอาตัวรอดการต่อสู้เนาะ ผมก็ไม่โทษไม่อะไรใครนะบางคนก็คิดว่าผมโกรธกับใครคนหรือเปล่าแต่ตอนที่ มันนะครับยิ่งยิ่งยิ่งน่าสงสารโอ้คุณติ๊กกี้ขอบคุณติ๊กกี้นะครับที่ ซื้อติ๊กเกอร์ให้ก็มีความสุขแล้วนี่สองสองคนแล้ว ก็
เจ้าทากินข้าวต้มแม่นบ่เนี่ย
ไงล่ะ สถานการณ์ก็เหมือนว่านั่นแหละผมก็
อืมพูดอะ
ข้าวต้มน่ะแม่สุกแล้วเด้นั่น
ดีใจที่ป้าแก
สุกแล้วข้าง
แกได้
อืม
นี้
รับความสงสารในช่วงนี้
อืม
ก็หวังว่าพวกเราจะ
มักถั่วดินเฮาสั่งมาสองโลน่ะเจ้าจ่ายเงินแล้วบ่
เงินทุกคน
จ่ายตัว
เออเดี๋ยวเฮาเอาเงินให้เจ้า
ก็ช่วยกัน เงินเงินเงินทอง
เฮาสิมาพึ่งไว้คัน
เงินก็ช่วยกันไป
บ่ใช้ใน
พัฒนานะครับ
ในการห่อข้าวต้มก็ได้
ให้ป้าเยอะๆก็
มื้อนี้เจ้าห่อไปแล้ว
ช่วยกันในช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้เปลี่ยนอะไรใหม่
เฮาสิพึ่งไว้ บัดห่ามื้อหน้าเพื่อได้ห่ออีก
อะไรเงี้ยขอบคุณคุณจินตนานะครับ ก็ครบคนเลยทีนี้ ขอบคุณ ส่วนตัวผมเนาะการที่